อ่าครับ คลิปนี้จะทำการซ่อมปริ้นนะครับปริ้นที่ลายขาดไหมอย่างเงี้ยโอเคนะครับเห็นไหม นี่นะครับมันจะมีรอยสนิมดำๆด้วย แล้ววิธีการแก้ไขจะทำยังไง นะครับเนี่ยนะครับปริ้นที่มันขาดที่มันไหม้เนี่ยดูเนี่ยอันนี้เจอไฟไฟ ไฟไหลมานะครับวิ่งมานะครับแล้วเราจะแก้ไขกันเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูสักเส้นนะฮะเดี๋ยวต่อเส้นนี้นะครับวิธีการซ่อมปริ้นให้กลับมาใช้ได้เหมือนมันเหมือนเดิมทำยังไงมั่ง นะครับขั้นตอนแรกนะครับต้องทำความสะอาดปริ้นก่อนแล้วก็ขูดอย่าลืมนะครับไอ้คราบดำๆออกไซด์รอยไหม้พวกนี้ต้องเอาออกให้หมดนะครับห้ามทิ้งไว้เลยนะ เนี่ยนะครับตรงนี้ เราจะต้องขูดออกให้หมดนะครับอันตรายมากนะครับถ้าไม่เอาออกเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้พวกเนี้ย มันนำไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเดินลายหรือซ่อมเนี่ยต้องขูดออกให้หมดเลยอย่าให้เหลือ นะครับก็ใช้ อาร์ไนท์นะครับ ขูดนะครับขูดที่เป็น รอยไหม้ออกให้หมดเลยนะครับให้เหลือแบบเห็น เนื้อปิ้นขาวๆเลย ต้องเอาออกให้หมดนะ ไอเนี่ยตัวแสบเลยนะครับเนี่ย มันก็เกิดเป็นความต้านทานครับที่มันไหม้เนี่ยพอมีความต้านทานปุ๊บ ไฟฟ้าจะเดินได้ แล้วถ้าเนี่ยครับที่แบบหลายๆคนมีปัญหาต่อลายเสร็จแล้วมันยังช็อตอยู่ทำไมมันมีปัญหาอยู่ก็ไม่ขูดออกให้หมด นะครับยังนะครับยังไม่หมดนะครับเอาออกให้หมดเลยนะต้องเอาให้ขาวเลยนะ เพราะพวกนี้อาจารย์เจอมาแล้ว ไอ้ดำๆเนี่ย ทำเสร็จเอ้ยทำไมมัน ทำไมมันยังช็อตอยู่วะทำไมไฟฟ้ามันนำได้วะ ไปวัดมีความต้านทานขึ้น นะครับปกติมันต้องวัดไม่ขึ้นถูกปะ แล้วก็ถ้ามันขาดจาก connector ก็เหมือนกันนะครับ ให้เราทำการเดินลายใหม่นะครับเดินลายแล้วต้องขูดต้นทางโดยขูดที่ปินออกหัวท้าย นะอันนี้พอได้แล้วนะครับ อยากรู้พอได้พอเราได้ได้ยังก็พีเตอร์มาวัดดูดิมีความต้านทานขึ้นไหมนะครับถ้ามันไม่มีแล้วไม่มีโอห์มแล้วก็ใช้ได้ครับถ้ามันมีโอห์มอยู่ก็ เดี๋ยวงานจะงอกเอา นะครับ อ่าไม่มีละไม่มีละไม่มีละโอเคครับไม่มีละใช้ได้ละนะครับขูดเนี่ยไอ้ที่รอยไม่ไหม้ออกให้หมดครับ อ่าคราวนี้เราก็ทำการแต่งปริ้น นะครับอ่าตรงไหนขาดเราตัดออกไปก่อน นะครับ เนี่ย ปริ้นขาดแล้ว ตัดทิ้งไปเลย มันไหม้อยู่แล้วครับตัดทิ้งไปเลย นะครับอ่าตัดเสร็จแล้วขูดครับขูด ขูดให้เห็นทองแดงตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการเดินสายปิด นะครับขูดให้ขึ้นเงานะ เดี๋ยวก่อนจะเดินสายใหม่เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะเอากาวเขียว ยู วี มาทับตรงนี้ก่อน นะครับ ทับมันก่อนนะครับปิดรอยไหม้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเดินสาย อันนี้คือวิธีการทำที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ อันนี้เราก็ขูดไว้ เพราะเดี๋ยวเราจะตะกั่วมาพอกตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เหมือนกัน อ่า อ่าต่อไปครับลงฟักนิดนึงเดี๋ยวเราจะกัว นะครับเดี๋ยวเราจะตะกั่วไปลงเอ๊ะฟักไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่นะครับอ่ะจะไฟฟักน้ำฟักหลอดฟักครีมอะไรก็ได้ใช้ได้หมดนะครับเอาอยู่ใกล้ๆตัวหยิบๆไปก่อนเดี๋ยวใช้ครีมก่อนแล้วกัน อ่ะเสร็จแล้วก็ลงตะกั่วครับ เดี๋ยวจะมาลงตรงโคน connector ตรงนี้ก็ได้เลยก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกเราตรงลงตรงไหน เดินสายระวังมันไปแตะตรงอื่นนะ โอเคครับแล้วก็ทำความสะอาด ก่อนก่อนที่จะเดินสายใหม่ ตอนนี้เรามีตะกั่วสองจุดแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เดินสายอ่ะ ระหว่างนี้ทำซ่อมปริ้นก่อนครับ ก็เอากาว ยู วี เขียว นะครับทำการ แต่งลายปริ้น ครับ ที่ทำนี้ไม่ใช่ขยันนะครับ แต่ว่ากันไอออกไซด์ด้านล่าง นะครับ ไม่ให้มันขึ้นมา ป่วนข้างบน เพื่อความชัวร์นะครับทำอีกทีนึงแล้วก็ ใช้กาว ยู วี ครับอบให้แห้ง เสร็จแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเดินสายนะครับเดินสายด้วยลวดสายไฟเนี่ยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอากาวกลบอีกทีหนึ่ง เป็นอันเสร็จ ครับอบอบแสง ยู วี ก่อน เดี๋ยวพอเขาแห้งเสร็จแล้วก็จะเดินเดินสายไฟนะครับเอาลวดจำลายต่อลายมาจำ แล้วกลบอีกทีหนึ่งอันนี้ก็จะแน่นหนาแล้ว โอเคแห้งแล้วเรียบร้อยครับต่อไปก็เอาลวดนะครับ สายไฟมาเดินสาย อันเนี้ยที่เราต้องใช้ลวดเพราะว่าอะไรปริ้นมันเส้นเป็นเป็นเป็นของทางเดินอันนี้น่าจะเป็นกราวนะครับก็ต้องใช้ สายใหญ่นิดนึงเราต้องดูว่า เส้นนี้เป็นอะไรด้วยนะครับจะใช้เส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ ถ้าเราใช้ลวดเล็กเกินไป กระแสก็จะเดินไม่ดีอีก นะครับเพราะงั้นก็ต้องใช้ลวดที่แบบพอเหมาะพอควร นะครับ ปึ๊บ วัดก่อนวัดก่อน นะครับได้แล้วกันบานปอก อ่าอ่า นะครับต่อไปก็ลายตะกั่วนะครับลายตะกั่วที่ลวด ลวดที่เราเตรียมไว้เดินสาย เมื่อกี้ไปทากินมาร์กมากไปนะครับทำให้ ไม่เห็นจุดบันกี อ่ะคราวนี้ก็ใช้หัวแรง เอาบันกีตะกั่วเข้าไปนะครับ เดินสายแล้วเดี๋ยวก็เรากบด้วยกาวเขียวล็อกตรงจุดที่เราบัดกรีอีกทีคราวนี้ก็จะไม่หลุดละ ใส่ฝักรอไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ใช้แหนบก็ได้ มันเดี๋ยวมันจะร้อนมือ แรงต้องร้อนนะครับ โอ้ย โทษ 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 มือไปชนกล้อง นี่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เราก็ทำการซ่อมปริ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะเช็คหน่อยต่อยัง นะครับ จุดที่เราวัด จุดที่เราต่อ เขาต่อเขาเรียบร้อยยัง เขาวัด อ่ะวัดที่จุดทางเลยทางเลย เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะ แล้วก็ต่อไปก็เอากาวเขียวเหมือนเดิม มากลบนะครับ มากลบจุด ที่ เราเห็นเป็น ลวดที่เราเดินไว้ นะครับ ที่กลบเนี่ยไม่ใช่แล้วครับ หนึ่งเพื่อเพื่อความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ กันพวกออกไซด์ด้วยนะครับ แล้วกันสายโดนเกี่ยวอะไรเงี้ย นะครับ ที่เหลือก็อบแห้ง เป็นอันเสร็จพิธี นะครับ อันนี้ที่เหน่งขอไว้ว่า เวลาซ่อมปริ้นทำไงครับ ก็หนึ่ง มีรอยไหม้หรืออะไรขูดออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ขูดปลายต้นทางปลายทาง ใส่ตะกั่วรอนะครับ ทุกขั้นตอนนี้จะใช้ฟักหมดเลย เพราะว่าฟักมันจะเป็นตัวประสานทำให้บัดกรีง่าย นะครับ แล้วต่อลายนี้แนะนำให้ใช้หัวแรงปลายแหลมนะครับ ตัวเล็กนะครับ ไม่ใช่หัวแรงอันเบลเลอร์เลย มันต่อลายค่อนข้างยากนะครับ ใช้หัวแรงปลายเข็มนิดนึง นะครับ เวลาที่เราจะต่อลาย นะครับ มี ใครมีคอมเมนต์หรือคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดติดตามช่องอาจารย์ลูกเล่นเกมไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาอาจารย์ลงคลิปอะไรพวกคุณจะได้เห็นนะครับ มันจะไปแจ้งเตือนตรงกระดิ่งของ YouTube ของพวกคุณนะครับ แล้วเปิดดูว่า วันนี้อาจารย์มีคลิปอะไรเพิ่มเติมให้ จะได้เข้าไปดูกัน นะครับ ในห้องเรียนเราเนี่ยเราก็สอนแบบนี้แหละครับ ก็จะมีสอนการเดินสายอะไรที่เป็นเทคนิคที่ ใช้งานในชีวิตจริงในการซ่อมนะครับ ก็จะอธิบายให้ฟังอยู่ในห้องเรียนหมดแล้ว นะครับ ก็คอร์สเรียนออนไลน์ซ่อมบอร์ดแอร์ นะครับ เราก็เก็บอยู่ หกพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย นี้ก็จะจะรวมคอร์สปรับ skill อีก สองพันห้าร้อย ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คอร์สปรับพื้นฐานเทคนิคจากคนที่ไม่มีพื้นฐานเทคนิคเริ่มต้นจากศูนย์ก็เชิญมาลงเรียนได้เลย นะครับ คอร์สเราจะเป็นคอร์สเน้นการปฏิบัติในการ เพิ่ม skill ในการซ่อมให้กับบรรดานักเรียนทุกท่านนะครับ หรือผู้สนใจ ครับ เรียบร้อยแล้ว เซตนะครับ เรียบร้อย อ่ะ ตอนนี้เราก็ต่อปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แข็งแรงแล้วก็ไม่หลุด ไม่ต้องกลัวขาด ปกติเนี่ยถ้าเราไม่ใส่ไอ้กาวเขียวเนี่ย ตรงเนี้ยหัวแรงโดนหรืออะไรเนี่ยมันอาจจะหลุดได้ว่าถ้าคุณบัดกรีตรงเนี้ยไอ้นี่ก็จะหลุด แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะล็อกแล้ว ถูกไหมครับ สายมันจะไม่ขาดเห็นไหมครับ เนี่ยเดินเรียบร้อยนะครับ หรือใครขยันจะเอาเขียวพอกให้หมดเลยก็ได้ครับ ก็แล้วแต่นะครับ พอดีอันนี้ไม่มีฉนวนอยู่แล้ว ถ้าเราใช้ลวดแบบไม่มีฉนวนเนี่ย เราต้องพอกให้มิดเลยนะครับ ต้องปิด แต่ว่าอันนี้จานใช้สายไฟที่มีฉนวนใช่ไหม แล้วก็แค่ ปิดแค่ตรงหัวท้ายมัน นะครับ สำหรับเน่งบอกว่า อ่า connector มันขาดอันนี้อารมณ์เดียวกัน แล้วก็ขูดนะครับ ปริ้นมันไม่มีใช่ไหมหรือถ้าปริ้นมีถ้าไม่มีก็มาแปะที่คอ connector เลยเอาสายไฟมาแตะตรง connector ตรงนี้เลยจบนะครับ วิธีการแก้ไข โอเคนะครับ อันนี้คือวิธีการซ่อมปริ้นเดินลายนะครับ ขั้นตอนทำนี้หนึ่งความความสะอาดสองขูด รอยไหม้ออกให้หมดอย่าให้เหลือ นะครับ หรือมีรอยออกไซด์คือเอาง่ายๆถ้ามองเห็นเป็นสนิมหรือเป็นเขม่าเนี่ยเอาออกให้หมดอย่าให้เหลือนะครับเพราะพวกนี้อันตรายมาก เสร็จแล้วพอขูดมาเสร็จเรียบร้อยเอากาวเขียวทาพอกปิดนะครับ ปิดรอยแผลไม่เรียบร้อย แล้วเราค่อยไปเดินสายนะครับ เดินสายเสร็จแล้วก็อัดกาวปิดหัวท้าย หรือถ้าเป็นลวดแบบเปล่าก็พ่งพอกให้ทั้งเส้นปิดนะครับเคลือบฉนวนไว้ โอเคนะครับ วันนี้ก็ได้คลิปวิธีการต่อลายที่เจ้าเหน่งขอให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้จารย์ด้วย การทำคลิปใหม่ๆให้พวกเราดูเรื่อยๆ นะครับ ตาม request ตามคำขอ ใครอยากได้ให้ทำอะไรก็แจ้งมานะครับ แจ้งมาทาง inbox inbox ก็ได้ inbox จารย์นะครับ Facebook อภิรักษ์วิทยานนท์นะครับ อยากให้จารย์ทำอะไรส่งข้อความมาทำอะไรให้ดูถ้าแบบทำให้ได้มี มีอุปกรณ์อยู่ครบหรืออะไรเนี่ยที่ทำให้ก็จะทำให้นะครับ จะลงช่องให้นะครับ อ่าเราก็เป็นสาระ สนุกสนุกนะครับมันง่ายๆ แต่เอามาจากของจริงนะครับ เป็นการถ่ายทอด skill ในการซ่อมให้ นะครับ หลายคนนึกไม่ออกว่าจะต่อปริ้นยังไง ซ่อมปริ้นยังไงซ่อมปริ้นยังไงไม่ให้เกิดปัญหา ทำไม่ดีมันวางยาตัวเองพวกนี้นะครับ มันเป็นการวางตัวตัวเองหมดเพราะฉะนั้นเราต้องตัดปัญหาทุกอย่าง นะครับ บางคนเนี่ยเวลาต่อลายไม่ได้ขูดของเก่าออก นะครับ อย่าลืมนะไอ้ดำมันเป็นคาร์บอนเป็นนำไฟได้นะอันนี้นะตัวแสบเลย นะครับ แล้วก็เรียกว่าซ้ายสุดจะเป็นการวางยาตัวเองแล้วหลงหลงทางซ่อมไม่ได้เอ๊ะทำไมมันช็อตอีกวะ ต่อลายเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะอ่าอะไรเงี้ยประจำ นะครับ เพราะนั้นขูดให้เกลี้ยงสำคัญคือความสะอาดเวลาทำอะไรความสะอาดนี่สำคัญสุด นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ใส่ไปอีกหนึ่งคลิปข้อมูลดีๆนะฮะ อย่าลืมนะครับ กดติดตามด้วย กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หรือพิมพ์คอมเมนต์ให้หน่อย เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วย หรือจะส่งสติกเกอร์ ส่งอะไรเนี่ยนะครับ ขอบคุณมากครับครับแล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ